เตรียมเติบโตแบบก้าวกระโดดในวงการ STARTUP กับ Unicorn STARTUP ของไทย
Growth Academy เนี่ยจะเป็นคอร์สที่สอนโดยผู้บริหารของ Bitkub คนสำคัญทุกคน ซึ่งหลาย ๆ คอนเทนต์ หลาย ๆ ความรู้ หลาย ๆ ประสบการณ์ มันไม่ได้อยู่ในหนังสือ
การร่วมมือกันของ FutureSkill X Bitkub Academy กับ Growth Academy สอนโดยผู้บริหาร 4 เลเวลของ Bitkub
การบริหารธุรกิจให้เติบโตแบบก้าวกระโดด โดยวิธีที่เราเรียกว่า growth hacking
เตรียมพร้อมการตลาดเข้าสู่เว็บ 3 ล้ำหน้าคู่แข่งครับ
แชร์ประสบการณ์ของ Bitkub นะคะว่าทำแบรนด์ยังไง แล้วก็ทำ PR ยังไงทำให้ Bitkub เป็นที่รู้จักไปทั้งประเทศเลย
ประสบการณ์จริงที่หาไม่ได้จากหนังสือ แต่ที่ Growth Academy มีให้คุณมากกว่านั้น
วิธีการสื่อสารในองค์กรควรจะเป็นยังไง วิธีการแชร์ข้อมูลในองค์กรควรจะเป็นยังไง leadership structure ควรจะวางยังไง ความรู้พวกนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่ยังไม่ได้ประสบมัน
Unicorn STARTUp ตัวต่อไปอาจเป็นคุณ
แฮกธุรกิจให้โตไวและมั่นคงผ่านประสบการณ์จากคนที่ทำงานจริงในเครือ Bitkub Lesson Learned from the Unicorn ที่ Growth Academy